สวัสดีค่ะ นี่กสิพากันกลับบ้านแล้วเนอะได้ของกินแล้ว นี่ อันนี้เป็นเห็ดไข่นะคะนี่ ดอกมันใหญ่มันขี้เถ้าเลยหนูเอามือล่างปิ้งตามปนนะ นี่ได้สี่ดอก ดอกหาเท่า นี่ไข่มันตุ่มๆบางใหญ่นะ มันได้บหลายค่ะ ปวงไปได้อยู่โน่นนั่นนะเดี๋ยวยกขึ้นยกลงเดี๋ยวก็ละเปื่อยแล้วนี่ไปเอากลับบ้านกัน นี่ก็สิเป็น อุปกรณ์ใส่เห็ดเฮานะคะ อันนี้เขาเอิ้นตะกร้านะบ้านเขาเอิ้นกระหยังนะคะ นี่เวลาใส่มันสิจะพายยางสบายนะ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะปะพากันกลับบ้านกัน ฟังเสียงธรรมชาติมันนี่อากาศครึ้มๆนะคะ เมื่อเช้าฝนปล่อยๆ แต่ว่าบ่หอดบ่หอดพวกหนูนะ เสียงฝนมานะก็เลยว่าเอ้าฝนตก ฝนตกก็เลยเอาถุงห่อเอาห่อเอาเห็ดนะ ก็เลย มันบ่มาหอดเฮาอันนี้เขาสิเอิ้นหากไม้อีหยังเนาะภาคใต้เขาเอิ้นอีหยังคนในบ้านหนูเอิ้นหากอีเฒ่าลมลุกนะนี่ ดอกสีแดงๆนี่นะนี่ค่ะสิเอามาต้มกินผู้เฒ่าเขาสิเอิ้นว่ายาอายุวนะนะคะนี่ใบแบบนี้นะเขาเอิ้นอีเฒ่าลมลุก ดอกสีแดงนี่นะที่อยู่ตามเขานะ อยู่แถวอังกูบมันหลาย ปีนั้นพาทีมข่าวไปนะเจอตำรวจใต้นะเพิ่นบอก <coughs> ยายาเพิ่นว่าคอยแล้วว่ายาอีหยังหากอีเฒ่าล้มลุก ก็เลยขุดให้ลาวได้ อืม เอาก็เอามาต้ม เดี๋ยวนี้เขากลับบ้านเขาเมิดแล้วเด้อค่ะเบิ่ง แถวนี้เห็นบ่ออกนะคะ แต่ก่อนก็เป็นป่านี่แหละแถวเขาถางเฮ็ดสวน ไม้มันก็เลยตายมีแต่ไม้จิกไม้หังไม้แดงนะค่ะเห็ดมันก็บ่ออกเราต้องขึ้นไปเอาข้างบนนู้นนะ อันนี้สิเอิ้นเป็นภูภูเขาชมพู่เนาะ <coughs> บางครั้งหนูก็เอิ้นไปทั่วที่ปากกาปานกัน อันนี้เขาสิเอิ้นหลักเอียงหลักปลูกหวายบ่ปี ปีก่อนน้องชมพู่สิหายนะเขามาปลูกหวายนะคะ โครงการปลูกหวาย ปีงบประมาณสองห้าหกหนึ่ง เออเพิ่นมาปลูกสองห้าหกหนึ่งชมพู่หายปีใด งงเลยเด้อหนู จากพศได้เป็นพศได้เดือนวันปีเดือนหนูยังหลงละ หากิน <laughs> โอ้ยหลงมือหลงเว้นแล้วพี่น้องเอ้ย หาทางไปบ่พอแล้วมัน ต้องเอางัวขึ้นมากินนะจังสิแปนนี่ สมัยแต่ก่อนนะ วัวควายมันหลายเนาะ มันขึ้นมากินนะมันบ่ได้หกขึ้นนี่แหละพี่น้องแล้วต้นไม้มันก็หลาย มันก็เลยหญ้านี่ยังบ่ค่อยมีปานนี้ซ้ำ บรรยากาศบ้านเฮาเนาะ เห็ดมันก็สิออกตามนี่แหละค่ะ มีต้นไม้จิกไม้หัง เดี๋ยวเมื่อบ้านก็สิไปเลือกเห็ดกันเนาะ ค่ะ